ปังเกินต้านด้อมอิงฟ้าเปย์หนักมากทองคำสิบแท่งเงินสดสามล้านอลังการสุดๆบอกเลยว่าเธอคนนี้ฮอตเกินต้านได้รับความนิยมไม่เปลี่ยนสำหรับ อิงฟ้าวราหะที่ล่าสุดแฟนคลับได้สร้างความฮือฮากับการเปย์แบบจุกๆก่อนเริ่มงานเดอะแกรนด์ คอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนสองซึ่งด้อมอิงฟ้า ได้ทุ่มทุนสุดๆจัดเซอร์ไพรส์ฉลองความสำเร็จของอิงฟ้า มอบทองคำแท่งและเงินสดหลักล้าน โดย เฟซบุ๊ก ของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศในฮอลล์ก่อนเริ่มงานคอนเสิร์ตของอิงฟ้าที่มีแฟนคลับอิงฟ้านำของขวัญมามอบให้ ทั้งดอกไม้ตุ๊กตาและยังมีทองคำแท่งและเงินสดที่ทำเป็นรูปร่างต่างๆแบบสุดอลังการณวัฒน์ อิสรไกรศีลโพสต์ว่าแฟนคลับเปย์หนักเงินสดกว่าสามล้านบาท ให้อิงฟ้าในงานเดอะแกรนด์คอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนสอง นอกจากนี้เพจแฟนคลับอย่างเป็นทางการของอิงฟ้าก็ได้แจ้งว่าจากบ้านหลักอิงฟ้า ทองคำแท่งสิบบาทเลเซอร์ภาพพี่ฟ้าและเลเซอร์มหาชนสองจำนวนเงิน สามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสามบาทจุดสิบห้าสตางค์ปราสาทเงินจำนวนสิ้นหนึ่งล้านรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสามบาทจุดสิบห้าสตางค์ขอขอบคุณทุกยอด donate ที่ช่วยกัน donate ทองคำแท่งและปราสาทเงินให้พี่ฟ้านะคะ ทุกยอด donate มีค่ามากๆค่ะขอบคุณทุกคนที่ support พี่ฟ้าเสมอค่ะและนอกจากทองกับปราสาทเงินยังมีกำแพงเงินปีกเงินและเงินที่ถูกทำเป็นรูปร่างตุ๊กตาต่างๆซึ่งมีมูลค่ารวมๆกว่าสามล้านบาทด้วยขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ